กระต่ายขาวกับเพื่อนซี้ ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายขาวตัวน้อยอาศัยอยู่กับแม่ในบ้านเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่กระต่ายขาว มีเพื่อนสนิทชื่อจิงโจ้แดง เป็นเพื่อนเล่นประจำทั้งสองคนเล่นด้วยกันทุกวัน แบ่งของเล่นให้กัน และพูดความลับให้กันฟังเสมอ วันหนึ่งกระต่ายขาวพบว่า แครอทที่เก็บไว้กินตอนหิวหายไป ใครมาขโมยกันนะ กระต่ายขาวโมโห และเสียใจมาก เธอนึกถึงจิงโจ้แดง เพราะเมื่อวานเขาแวะมาเยี่ยมบ้าน และคงรู้ว่าเธอเก็บแครอทไว้ตรงไหน แสดงว่าเขาเป็นคนเอาไปแน่ๆ กระต่ายขาวคิดแบบนั้นทันที จากวันนั้นกระต่ายขาวไม่ยอมพูดกับจิงโจ้แดงอีกเลย เวลาผ่านไป จิงโจ้แดงพยายามถามหลายครั้งว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่คุยกันแล้ว แต่กระต่ายขาวไม่ยอมบอกกลัวว่าจะถูกโกหก จนมาวันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก จิงโจ้แดงวิ่งมาเคาะประตู บ้านกระต่ายขาว รีบออกมาเร็ว น้ำท่วมกำลังมา กระต่ายขาวตกใจ แต่ก็รีบวิ่งตามจิงโจ้แดงไปด้วย เมื่อปลอดภัยแล้วกระต่ายขาวถามเสียงสั่น ทำไมนายช่วยฉัน ทั้งที่ฉันไม่ไว้ใจนายเลย จิงโจ้แดงยิ้มเศร้าๆ เพราะนายเป็นเพื่อนฉัน ฉันก็ต้องช่วยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กระต่ายขาวรู้สึกอายและเสียใจที่ไม่ได้ถามความจริงก่อนจะตัดสินใจ ฉันขอโทษนะ จิงโจ้แดง ฉันไม่ควรคิดร้ายกับนายโดยไม่มีหลักฐานเลย จิงโจ้แดงยิ้ม ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันนี่ คติเตือนใจ การไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นสิ่งสำคัญของมิตรภาพ อย่าตัดสินใครจากความสงสัย โดยไม่ลองถามเหตุผลก่อน